สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิป ถอนเงินจาก fintoch โยกไปไว้ใน Bitkub นะครับ ใครเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหมครับ เข้ามาเครือข่ายล้มเหลวตลอดเลยครับ ถ้าเป็นเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยครับ เราจะเข้ามาหน้าเงินกู้ เราจะไม่เห็นธุรกรรมของเราเลยนะครับ วิธีแก้ไขนะครับ ก็กดเข้ามาหน้ากำไรนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะฮะ เครือข่ายล้มเหลวอยู่เนี่ย เวลาเราจะถอนเงินเราจะกดถอนไม่ได้นะครับ เนี่ยฮะ พยายามกดแล้วก็กดไม่ได้ครับ รายได้ที่ถอนนะฮะ 56.4 เหรียญ ผมกดแล้วกดไม่ได้นะฮะ วิธีแก้นะครับ กดเข้ามาตรงนี้ครับ รายละเอียดการระดมทุนตรงนี้เลยครับ เนี่ยครับ หน้าแฮชธุรกรรมทั้งหมดเนี่ยครับ เราสามารถกดเข้าไปได้เลยครับ สิ่งที่เราทำไว้นะฮะ นี่วิธีแก้ไขแค่เบื้องต้นนะครับ เนี่ยฮะ พอเราเข้ามาหน้านี้เสร็จ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ แค่นี้เอง แล้วเราก็ถอยหลังออกไปเลย เนี่ยครับ จากที่เรา เครือข่ายล้มเหลว เรากลับเข้ามาปกติแล้วนะฮะ อันอย่างเงี้ย ผมก็จะทำการถอนนะครับ โดยการย่อนตรงนี้ เมื่อกี้ผมกดตรงรายได้ถอนเนี่ยกดไม่ได้เลยนะครับ ตอนเครือข่ายล้มเหลว แต่ตอนนี้กลับมาปกติ เราสามารถกดถอนได้ปกติเลยครับ ทุกการถอนนะครับ จะมีค่า ธรรมเนียมในการถอนด้วยนะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นดอกเบี้ย 1% มันจะใช้ เหรียญ USDT ในเป็นการค่าธรรมเนียมของเขานะครับ จากที่ผมมี 56.4 เหรียญ โดนค่าธรรมเนียมไป 2 เหรียญ8นะครับ ก็จะเหลืออยู่ 53 เหรียญนะครับ ผมทำการถอนเลย ครับ ตอนนี้เงินผมถอนไปเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาเช็คอยู่หน้ากระเป๋านะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเงินก็จะเข้าทาง กระเป๋าเงินนะครับ ต้องอาจจะใช้เวลาสัก 2 นาทีขึ้นไปครับ ถึงไม่เกินสัก 3-5 นาทีนะครับ ผมตีไว้ประมาณนี้ เราก็ refresh หน้าจอไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะไม่ตัดนะฮะ คลิปนี้จะเป็นคลิปการถอนเงินจาก fintoch โยกเข้าไปใน Bitkub เพื่อแปลงเป็นเงินบาทไทย รอสักครู่นะครับ อาจจะช้านิดนึง
แล้วก็ล่าสุด
ระบบช่วงนี้ จะรวนนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีผล เสียอะไรกับสิ่งที่เราทำไว้นะครับ เนี่ยครับ เงินโอนเข้ามาในกระเป๋าเงินเรียบร้อยนะครับ ไปอันดับต่อไปเลยครับ ผมก็จะเข้าไปทาง Bitkub นะครับ เพื่อที่จะโอนเหรียญจาก fintoch ที่ถอนเมื่อกี้นะครับ เอาไปแปลงเป็นเงินนะครับ พอเข้ามาใน Bitkub นะครับ อันดับแรกเลยครับ เราเข้าไปที่ Wallet นะครับ แล้วเราก็พิมพ์คำว่า USDT นะครับ USDT นี่ครับ แล้วเราก็ติ๊กถูกตรงนี้ออกด้วยนะครับ กดติ๊กออกไปเลย USDT ก็จะขึ้นมานะครับ เราก็กดฝากนะครับ กดคำว่าฝาก เพราะเราแล้วก็เลือก chain นะฮะ เลือก network ที่ต้องการเนี่ยครับ chain ที่เราจะถอนนะครับ เป็น BNB Smart Chain BEP 20 นะครับ อย่ากดผิดเชียวนะครับ จะทำให้เงินคุณไม่ได้นะครับ อันนี้ผมก็จะคัดลอกกระเป๋าเลยนะครับ ผมคัดลอกกระเป๋าแล้ว ผมก็จะเข้าไปในที่ fintoch ที่ผมถอนเอาไว้ นี่ครับ 53 เหรียญนะครับ ผมก็กดเข้าไปเลย แล้วผมก็ทำการโอนนะครับ ผมก็ป้อนกระเป๋าที่ผมคัดลอกจาก Bitkub มาวาง แล้วผมก็กดโอนไปทั้งหมดเลยครับ นี่ฮะ ทุกการทำธุรกรรมแต่ละครั้งนะครับ มันจะมีค่าธรรมเนียมทุกครั้งเลยครับ เห็นข้างล่างไหมครับ ค่าธรรมเนียมการขุดใช้ BNB นะฮะ ใน กระเป๋า ใน fintoch แต่ละคน ถ้าใครมีการลงทุนควรจะมี BNB เก็บไว้ในทุกกระเป๋านะครับ โอเค ผมไปต่อ ตอนนี้ผมได้ทำการโยกเงินไปหมดแล้วนะฮะ ตอนนี้ ในระบบ กระเป๋าเงินของ fintoch ผมไปแล้วนะครับ ไม่เหลือแล้วครับ โอเค นี่ฮะ ไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ หน้าธุรกรรมผมเงินก็ไม่มีนะครับ โอเค งั้น ของ fintoch จบแล้ว แล้วเราก็มาดูที่ Bitkub นะครับ ว่าเหรียญเราจะเข้ามาตอนไหนนะฮะ เรา reset refresh หน้าจอไปเรื่อยๆเลยครับ เดี๋ยวเหรียญก็จะเข้ามาตรง USDT นะฮะ เนี่ยครับ นี่ครับ หรือเราจะกากบาททิ้งไปก่อนก็ได้ครับ ตรงที่เรา search หานะฮะ แล้วก็มากดตรงติ๊กถูกนะครับ กดติ๊กถูกนะครับ ซ่อนเหรียญมูลค่าคงเหลือครับ เดี๋ยว USDT จะเข้ามาปุ๊บ มันจะขึ้นมานะครับ รอสักครู่นะครับ ใช้เวลาในการโอน เหมือนกันครับ แต่ไม่มีปัญหาอะไรครับ ถ้าเราโอนมาได้แล้ว เราสามารถแปลงเป็นเงินบาทได้เลยครับ วันนี้เนี่ยครับ เข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ 53.581977 USDT แปลงเป็นเงินก็น่าจะได้อยู่ประมาณ ตีไป 2,000 ครับ ผมดูก่อนนะครับ เข้า Market นะครับ ว่าราคา USDT ตอนนี้เป็นเท่าไหร่ 33.92 เคยขึ้นสูงสุดคือ 34.12 นะครับ ต่ำสุดก็คือ 33.82 นะครับ ณ ตอนนี้เหลือ 33.9493 นะฮะ ผมจะขายเลยเพื่อแปลงเป็นเงินออกมานะครับ ผมกดคำว่าขายนะครับ แล้วกดไปที่ Market นะครับ แล้วกดยอดจำนวน 100% นะครับ ที่เหรียญผมมีอยู่ก็คือ 53.58 โอเค ผมจะทำการกดขายเลยครับ ไม่รอแล้วนะฮะ ราคานี้ก็ได้ครับ เพราะว่าสิ่งที่เราขายไปเนี่ยคือกำไรล้วนๆอยู่แล้วครับ ไม่ต้องคิดเล็กคิดน้อยครับ โอเค ผมทำการขายเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ผมแปลงมันออกมาได้เป็นเงินบาทไทยคือ 1,813.41 นะครับ ไม่ถึง 2,000 นะฮะ 2,000 ถ้ารวมกับ TRX ก็คงจะถึงนะฮะ แต่ตอนนี้ถ้าเป็นขาย USDT ไปจะได้อยู่ประมาณ 1,800 นะครับ 1,813.41 นะฮะ ผมจะทำการถอนเข้าบัญชีตัวเองได้เลยนะครับ ก็กดคำว่าถอน ตรงไทยบาทนะครับ THB กดถอน นี่ครับ บัญชีผมจะใส่เข้าไปในกลุ่มไทยนะครับ ผมก็กดเต็มจำนวน 100% นะครับ 1,083.41 นะฮะ และแต่จะโดนค่าธรรมเนียมไป 20 บาท ยอดเงินคงเหลือก็จะเหลืออยู่ประมาณ 1,793.41 นะครับ ผมก็จะทำการใส่ ตัวนี้ Authent นะครับ โอเค ผมเข้า Authent แล้วผมก็มากด แล้วผมก็มาวาง แล้วผมก็ตรวจสอบ กดถอน ยืนยัน 1,793.41 กดยืนยันเลย ครับ ขึ้น pending อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็จะกดไปดูตรงเข็มนาฬิกาขวามือด้านบนนะครับ ที่มันเป็นเลื่อนเป็นวงกลมลูกศรนะฮะ ประวัตินี่ครับ เขาเรียกว่า complete เรียบร้อยแล้วนะครับ 1,083.41 complete ก็แสดงว่าเงินผมเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องไปดูอะไรแล้วครับ ตอนนี้เงินผมไปแล้ว ผมก็จะไปตรวจสอบที่แบงค์นะฮะ
แป๊บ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 ไม่ได้อะไร โตไป
ผมเข้าแบงค์ตัวเองนะครับ
โตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอยากขึ้นไปเรียน
เช็คยอดเงิน โอเค เงินผมได้เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ 1,793.41 คลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ